สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์นะคะ วันนี้ก็สอนเหมือนเดิมนะคะ ก็คือรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ คุณครูแอนก็ยังสอนในหน่วยที่ 2 เหมือนเดิมนะคะ หน่วยที่ 2 ก็คือการบวกการลบนะคะ วันนี้นะคะเราเรียนเกี่ยวกับการลบจำนวนหลายหลักไม่มีการกระจายนะคะ นักเรียนมาดูตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างนะคะมี 65,000 ลบด้วย 25,000 นะคะ ตัวตั้งของเรานะคะก็คือ 65,000 นั่นเองค่ะ ส่วนตัวลบนะคะก็คือ 25,000 วิธีทำนะคะ แสดงให้เห็นตรงนี้นะคะ ก็คือ 65,000 ลบด้วย 25,000 คำตอบที่ได้ก็คือ 40,000 นั่นเองนะคะ ทีนี้ไปดูอีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ จงเติมผลลบนะคะ จากจำนวนในช่องนี้นะคะ ก็คือ 5,055,000 ขออภัยค่ะ 5,555,555 นะคะ ลบด้วย 2,022,000 ขออภัยค่ะ 2,222,222 นะคะ เหลืออยู่ 3,333,333 ค่ะ และอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ก็คือ 16,763,762 นะคะ ลบด้วย 4,331,542 นะคะ ดังนั้นตัวนี้ก็จะเหลือ คำตอบที่ได้ก็คือ 12,432,220 นั่นเองนะคะ และอีกอันนึงนะคะ เป็นการตรวจคำตอบค่ะ การตรวจคำตอบนะคะทำได้โดยก็คือผลลัพธ์บวกตัวลบนะคะ แล้วก็จะเท่ากับตัวตั้งนั่นเอง ตัวอย่างนะคะ 4 ล้านนะคะ 335,427 นะคะ ลบด้วย 4,124,355 นะคะ ทีนี้ดูตัวอย่างฝั่งแรกกันเลย ตัวอย่างฝั่งแรกของเรานะคะ จะเป็นจำนวนของผลลัพธ์นะคะ บวกด้วยตัวลบ ขอบวกด้วยตัวลบนะคะ แล้วก็ ขออภัยค่ะ จำนวนของตัวผลลัพธ์นะคะ กับจำนวนตัวลบนะคะ เราจะมาลบกัน และทีนี้ก็จะเหลือจำนวนคำตอบข้างล่างเลย มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ อันนี้นะคะจะเป็น จากข้อเมื่อกี้นี้นะคะ การตรวจคำตอบนะคะโดยอาศัยการบวกการลบหากได้ผลลัพธ์เท่ากับตัวตั้งแสดงว่าคำตอบนั้นถูกต้องนะคะเรามาดูอันนี้นะคะ7 ลบ 5จะเหลือ2นะคะ2 ลบ 1เหลือ1นะคะ4 ลบ 3เหลือ1นะคะใส่เครื่องหมายจุลภาคลงไป5 ลบ 4เหลือ1นะคะ3 ลบ 2เหลือ1ค่ะ แล้วก็3 ลบ 1ก็เหลือ1เหลือ2นะคะและอันสุดท้าย4 ลบ 4นะคะจะ เหลือ0นะคะเราก็ไม่ต้องใส่นะคะทีนี้มาดูฝั่งตรงข้ามกันนะคะฝั่งนี้จะเป็น ฝั่งนี้นะคะจะเป็นการตรวจคำตอบนะคะคือเราจะเอาคำตอบจากข้างล่างนี้นะคะไปใส่ตรงนี้ค่ะเราจะตรวจคำตอบ 211,112นะคะ บวกกับจำนวน ตัวลบนะคะ ก็เลยเอามาใส่ตรงนี้นั่นเอง ก็เป็นจำนวน 4,124,315นะคะ เราเอามาบวกกันค่ะดังนั้นจะได้2 บวก 5เท่ากับ7 1 บวก 1เท่ากับ2 1 บวก 3เท่ากับ4 1 บวก 4เท่ากับ5 1 บวก 2เท่ากับ3 2 บวก 1เท่ากับ3แล้วก็ตัวนี้ไม่มีตัวบวกก็ดึงลงมานะคะเรามาดูคำตอบที่ได้นะคะถ้าการตรวจคำตอบโดยอาศัยการบวกการลบหากได้ผลลัพธ์เท่ากับตัวตั้งแสดงว่าคำตอบถูกต้องดังนั้นคำตอบจากตรงนี้นะคะ บวกกับ ได้ผลลัพธ์เท่ากับผลเท่ากับตรงนี้นะคะก็จะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองนะคะ และทีนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดค่ะแบบฝึกหัดของคุณครูจะอยู่ในหน้าที่22นะคะเด็กๆหน้าที่22 1หน้านะคะและก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ